ผมพลทหารอดิศักดิ์ตรงกลาง มาจากจังหวัดหนองบัวลำพูครับ
อยู่จังมาจากจังหวัดหนองบัวลำพู แล้วตอนนี้อยู่หมวดไหน
อยู่หมวดสองครับทหารพันกองไม้ที่ยี่สิบสองครับ
ตั้งแต่วันแรกที่ก้าวมาจนถึงวันนี้อ่ะบอกความในใจมา
ก็รู้สึกเก่งๆกลัวๆครับ หลังๆมาก็เริ่มที่จะปรับตัวอยู่ได้ครับ
อ่ามาวันแรกเป็นยังไงบ้าง
เก่งๆกลัวๆครับ
อ่าตอนนี้คิดถึงคนทางบ้านอยู่ไหม
ก็มีนิดนึงครับแต่ก็อยู่ได้สบายครับ
อ่าเอาบอกอะไรก็ได้ฝากไปถึงคนทางบ้านหน่อยว่า ทำยังไงได้ไม่ต้องให้ห่วงเราอะ ว่าเรากินอยู่นอนหลับไหมอะไรไหมเอาว่าไปเลย
ก็อยากให้ พ่อแม่นะครับไม่ต้องคิดมากนะครับผมอยู่ดีกินดี ไม่ต้องกลัวโรคภัยนะครับฝากคนทางบ้านดูแลตัวเองด้วยนะครับ
เออเพราะวันนี้ก็เพิ่งฉีดยาไปด้วยไหมใช่ไหมเออ
ใช่ครับวัคซีนซีโนซีโนแวคครับฉีดไปแล้วหนึ่งเข็ม
อ่า ปลอดภัยไหม
ปลอดภัยดีครับ
ไม่มีผลข้างเคียง
ไม่มีผลข้างเคียงครับ
อ่าฝากคนที่สอบถามครูมาหน่อยได้ชื่ออะไร
ฝากถึงแฟนนะครับสัญลักษณ์สำราญนะครับ ไม่ต้องน้อยใจนะครับถึงจะไม่ได้คุยคิดถึงเสมอรักเสมอครับ
อ่าทำมือรักก็ดิสัญลักษณ์รักเราทำไง
นะครับ
อ่า
ฝากถึงแฟนนะครับ สัญลักษณ์สำราญนะครับ ก็ไม่ต้องคิดมากนะครับ ว่ารักเสมอครับ แค่หนึ่งปีไม่นานนะครับ คนฝึกไม่ท้อคนรอก็ไม่ต้องทิ้งกันนะครับอยู่ด้วยกันเป็นนานๆรักนะครับดูแลตัวเองด้วยครับ
ทำมือสัญลักษณ์ด้วย อ่ารอหน่อยนะจ๊ะ
รอหน่อยนะจ๊ะ
เออทางนี้ก็อดทนเหมือนกัน
ทางนี้ก็อดทนเหมือนกัน
ทางนู้นก็อดท้อด้วย
ทางนั้นก็อดท้อด้วย
เออเอ้ยอดทนด้วย
ครับ
เออ ยังไงทางนี้ก็จะตั้งใจฝึก
ยังไงทางนี้ก็จะตั้งใจฝึกครับ
เออ แล้วทำไมคุณไม่คิดเองมันคุณลอกผมเลยเนี่ย เอาเอาเอาย่ายเปิดแมสนิดนึง จะได้เห็นปากอ้าว
ครับ
คนลอยนะ
คนรอไม่ท้อ คนรอไม่ทิ้งนะครับ
เออเอาโอเค bye bye
บ๊ายบายครับ
โอเค